สวัสดีครับผม พบกันเป็นประจำทุกวันนะ หน้างานที่เมืองหินแล้วก็สามสองสามจีซีของเรานะ วันนี้ อยู่สูงหน่อยครับ อยู่สูงก็สิบล้อเลยนะ ยังไม่ลงไปยืนตัดข้างล่าง เอาแบบแห้งๆก่อนเอากินหมูหมูก่อนครับ เออระเบิดเสร็จแล้วก็ นี่นะครับยืนบนหลังเสือนะภาษาเขาพูดกันนะ เออยืนบนหลังเสือเลยเห็นไหมหลังเสือเหมือนกัน เอออยู่สูงไว้ก่อนอยู่สูงก็ แมคโครจะได้เปรียบนะ เออ จัดไปครับจัดไป ลุยงานครับลุยงาน ตักทั้งวันครับ โอ้โห อากาศก็ร้อนครับฝนไม่ตกก็โอ้โหร้อนดีจังเลย อ่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันนะครับผม อ่า อัปเดตงานงานให้ดูกันเรื่อยๆครับ ตอนนี้ตักในบ่อสี่คันนะ ไปอยู่คนละชั้นเลยนะ เออคู่หูก็ไปอยู่ข้างบนแล้วสบายนะครับมา เออ ทิ้งให้เราอยู่ข้างล่างกันเดียวนะ เออ กระจายกำลังครับตามชั้นครับ เราก็อยู่ล่างสุดเหมือนเดิม ตัดขาดจากโลกภายนอก เออโลกอินเทอร์เน็ตนะ อยู่ในบ่อลึกเน็ตก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เน็ตมาไม่ถึงนะครับ มันน่าจะลึกนะ สัญญาณเลยมาไม่ถึงนะ เอออยู่แบบนี้นะครับ แห้งๆก็โอ้ก็ยังชั่วนะ ที่อื่นไหมครับฝนตก กันบ้างหรือเปล่าครับอืม ที่นี่โตตกนานๆตกทีครับโอ้โหร้อนจังเลยเนี่ย แดดดูแดดเลยครับโอ้โหจ้าซะเหลือเกิน โอ้ ทางนู้นทำอะไรครับเนี่ย ฝุ่นตลบอบอวนเลยเขี่ยหินลงมาอย่างเดียวเลย ตักไม่พอเขี่ยลงมาได้อีก โอ้ นี่ครับ น้ำแล้วก็ แห้งแค่นี้แหละครับเดี๋ยว ผมต้องหาวิธียกเครื่องน้ำลงที่ลึกให้ได้ครับ อืม เนื้อน้ำไม่แห้งลำบากนะ ตรงนี้ผมก็ ตีทางขึ้นไปใหม่แล้วนะครับเตรียมทำขยายพื้นที่รอแล้วนะ เตรียมจะลงลึกแล้วนะตรงที่สิบล้อกำลังวิ่งขึ้นไป อ่า ปกติเราใช้ข้างๆวิ่งขึ้นนะนี่เราทำใหม่เลยนะ สิบล้อขึ้นล้อนี่อยู่เลยนะเดี๋ยวจะได้กิน ชั้นนี้เข้าไปครับตรงที่เราเจาะเจาะอยู่ครับ อืมคิดว่าจะทำประมาณนั้นนะครับ โอเคครับสวัสดีครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับ สวัสดีครับผม